ในน้ำทะเลอันสดใส นาโน ปลาการ์ตูนตัวเล็กกำลังเต้นรำท่ามกลางปะการังสีสันสดใส นาโนว่ายน้ำไล่ตามฝูงปลา ที่แวววาว และเดินทางออกไปไกลจากบ้านของเขา เมื่อฝูงปลาลับหายไป นาโนก็ลอยอยู่เพียงลำพัง เขารู้สึกเคว้งคว้างและหวาดกลัว
มีใครอยู่แถวนี้บ้างไหมครับ หายไปไหนกันหมด ทำไมเงียบจัง
นาโนมองไปด้านบน เขามองเห็นเต่ายักษ์ใจดีกำลังว่ายน้ำมาหาเขา
เธอกำลังหลงทางใช่ไหม ตามฉันมา ฉันจะพาเธอกลับบ้านเอง มหาสมุทรที่กว้างใหญ่นี้ อันตรายเกินไปสำหรับเธอ นั่นไง นาโน นั่นคือบ้านของเธอ จำได้ไหม
พ่อแม่ของนาโนวิ่งออกมาต้อนรับ พวกเขาโล่งใจมาก พวกเขาขอบคุณในน้ำใจของแชลลี่
เชลลี่ ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่พาผมกลับมาส่งบ้าน ต่อไปนี้ผมจะไม่ว่ายน้ำเพลินจนไปไกลจากบ้านอีกแล้วครับ
นาโนกลับมามีความสุขอีกครั้ง และรู้สึกซาบซึ้งใจในน้ำใจของแชลลี่เป็นอย่างยิ่ง
ดีใจด้วยนะนาโน ที่ได้กลับบ้านอีกครั้ง ถ้าเธอไม่ได้มาเจอพ่อแม่ เธอคงจะเศร้ามากเลยนะ แล้วก็อย่าว่ายน้ำจนเพลินอีกล่ะ เอาไว้วันหลังฉันจะมาเยี่ยมเธอนะ
นาโนสัญญากับตัวเองว่าจะไม่มีวันลืมแชลลี่ นาโนเข้าใจถึงความอบอุ่นของครอบครัวและมิตรภาพที่ดี